เดินตามเสียงเพลงมาเลยนะเนี่ย
ผมจะประจานคนบางคน ผมจะไม่ให้เขาลอยนวลง่ายๆวันนี้เขาลืมใส่รองเท้าผ้าใบมา ปกติแล้วหัก300คนปกติหักไม่ถึงแต่เขาเป็นหัวหน้าหัก300แต่โชคเข้าข้างเขาดูอะไรได้อะไรมา
รองเท้าค่ะ
รองเท้า ก็เหลือหัก250ดูพี่ก้อยพี่พลซื้อรองเท้ามาให้เฉยเลยอันนี้เตรียมกันไว้ไหมครับ ไม่ได้เตรียมโอ้โห โชคดีจริงๆลองดูนี่พอดีเปล่าโอ้โหแล้วรองเท้าใหม่เอี่ยมเลย ปาด อะไรจะพอดีขนาดนั้น คนตื่นรองเท้า ใส่เลยใส่เลย ไม่เป็นไรได้รองเท้าใหม่โดนรถเหยียบไม่เป็นไร คุ้มอยู่คุ้มอยู่ โอ้โหเกือบโดนหักตังค์แล้ว ว้า อิจฉาจริงๆ <laughs> ตอนนี้เปิดวงอยู่นะครับอยู่ที่ เนี่ยข้างวัดเนี่ย บ้านงานอยู่ติดวัดป่ามาไฟนะครับ ตามสคริปต์เลย ไปตามสคริปต์เลย อันนี้แบตเสื่อมแล้วทุกคนน่าจะต้องเสียตังค์อีกแล้ว แบตรถก็เสื่อมแบตไวเลสก็เสื่อมอันนี้แบตหมดนะครับ เพิ่งจะชาร์จเมื่อคืนนี้เอง เดี๋ยวให้แก้มหมูใช้สายเล่นไปก่อน ตอนนี้ปลงผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะขยับจังหวะนิดนึงนะครับ ปาด ปาด ก็ได้รองเท้าไหมวะปาด รอดตายหวุดหวิด <laughs>
หักเท่าไหร่คะหักเท่าไหร่
หัก300เหมือนเดิม <laughs>